สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ้ยจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะ
ผม
ยินดีต้อนรับนะคะ
ประสิทธิ์
ลูกค้าวีไอพี
นายประสิทธิ์ครับผมมาจากหนองบัวลำภูครับ
นะคะ
วันนี้จะมา รับรถ จากรีเจ้นท์โฮมครับรถสวยนะครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อเป็นของขวัญของลูกสาวครับวันนี้
อ่าฮะ แล้วมาดูรถคุณพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ทาง ก็พอใจครับ
ค่ะ
รถสวยมากเลยครับผม
ค่ะ อยากให้คุณพ่อฝากถึงชาวหนองบัวลำพูนิดนึงค่ะ
อยาก ฝากถึงชาวหนองบัวลำพูและแถบแถวอีสานบ้านเราครับมา
ค่ะ
ชมที่ RegentHome Car รถสวยมากครับ
ค่ะ
บริการก็ประทับใจครับ
ค่ะ
เชิญเลยนะครับทุกท่านถ้าดูแล้วถ้าชอบก็มาเลยครับนี่วันนี้ผมมา ซื้อของขวัญเพื่อเป็นของขวัญให้ลูกสาวครับเขา
ค่ะ
ทำงานทำการ แล้วก็อยากมีอะไรให้เขามั่ง
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับมามาที่นี่ครับ RegentHome Car ครับรถสวยครับ
ค่ะ
บริการก็ทับประทับใจครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณพ่อนะคะ RegentHome Car เองนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อประสิทธิ์นะคะ
ครับครับ
แล้วก็ฝากถึงนะคะ คุณเมย์นะคะ ที่อยู่หนองบัวลำพูด้วยนะคะ ถ้าดูรีวิวคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยยังไงนะคะ ทางโชว์รูม RegentHome Car เองฝากแนะนำลูกค้าด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะ เปรียบเสมือนนะคะ ขุมทรัพย์นะคะ ขนเงินขนทอง แล้วก็นำแต่สิ่งดีๆมาสู่คุณเมย์คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสมพรนะครับสมพรมากครับสมพรครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ